ไม่มีคนเข้าแล้วมั้งนี่ ไปงั้นไปกัน เอาเลยดีอ่ะ แซนด์วิชไหม แซนด์วิชเหรอ เอาแซนด์วิชแล้วกัน ที่มันจะเขียนคำ ตัวตึงมัน อ่ะ ตัวตึงมันไม่สวย เอ้ยไม่เป็นไรปะปะปะไปกันเลย แซนด์วิชนะ อุ้ยไม่ได้กำหนดคำซะด้วย เอายาวๆไปเลยแล้วกันในเมื่อไม่ได้กำหนดอ่ะ เอาเลยดี เอาเลยดี เวลาก็เดินไปเรื่อยๆ เอาเลยดี อ่า ไม่นะจะพิมพ์ทำเนี่ย ลูก เอ้ย รอบเดียวเท่านั้นนะทุกคนรอบเดียว ปลาอยู่ ปกติปลาสีอะไรอะ เราวาดนี้ก่อนแล้วกัน อ่าเนี่ย แล้วก็เส้นปะ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ เราต้องเอาเส้นใหญ่ แล้วก็ ปลา ปลาเหรอ พี่ เอ๊ะ ผมได้ของพี่ เอ๊ะ ได้ของอะไรเหรอ เอ๊ะ โอ้โห ก็รู้สิว่าเผื่อ หมายถึงไอ้นี่เหรอ วาดรูปเหรอ ของเราวาดยากปะ อันเนี้ย อันนี้ว่ายากอยู่นะ อุ้ย เขาจะมองเป็นปลาไง เออ นี่ไงเป็นปลาแล้วปะ อุ้ย เป็นปลาอะไรเนี่ย อือ ได้อยู่ปะ เป็นปลาไหม เป็นปลาไหม เฮ้ย ความหยดน้ำเขาอาจจะใบ้เป็นอย่างอื่น ปลาแล้วก็ห้าม ยังไงอะ ได้ปะ ได้ปะ มันก็ได้อยู่แหละเนอะ หรือปลาเป็นสีนี้หรือเปล่า เกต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 วาดเกต แล้วมันจะเป็นปลาหยุดยังไงอะ มันจะเป็นปลาหยุดไหมอะ เราจะทำมือห้ามเราก็วาดไม่เป็นอ่ะในประเด็น แต่จริงๆหางมันแฉกมันหางมันไม่ได้เป็นเกล็ดนะจริงๆแล้ว หางปลามันจะเป็น แฉกแฉก เป็นเส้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 น วาดกันช้าจัง ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้ปรับเวลาให้เร็ว วาดอันนี้ปกติอันเนี้ย วิถ้าเราอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง นี่ไงเหลือสองคนละเหลือสองคน จะมาส่องไลค์กันไหมเนี่ยว่าแต่ละอันคือ เออ คุณต้องจำแล้วก็ว่า โอ้เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ ผมสีแดง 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 คือตัวเองก็ยัง สีน้ำเงินนะ ไม่สีฟ้านี่ เอาแล้วเอาแล้ว ได้ของพี่เอ้ยจะมาดูกันได้ได้นะ ไม่นะ มันไม่สวยอ่ะ ตลก ตลกอ่ะ เราคิดว่าน่าจะเป็นเรานะ ใช่ไหม นี่เป็นสีเขียวใส่สีเขียวเข้าไปหน่อย มันอุ้ย มันน่าเกลียดจัด ว่าได้น่าเกลียดมาก สวัสดีอีกรอบค่ะคุณต้นกล้า เล่นเกมนี้ปิดท้าย มีโบใช่ไหม เอ้ายังจำน้องวีตัวเองไม่ได้เอาแล้วเอาแล้วแต่เขาเขียนอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคน โบสีอะไรอ่ะแอบดูได้ปะ เออโบสีแดงถูกแหละ เจอรูปอะไรไม่รู้ เอ้ยแต่เขาเขียนอะไรก็ไม่รู้นะ อ่าเราเสร็จด้วยเราเสร็จด้วย อย่างนี้คุณวิกถ้าเป็นคุณวิกเอ้ยแสดงว่าคุณวิกจะไม่ใช่คนตอบดิ เฮ้ยถ้าคุณเป็นไฟคุณเป็นไฟเป็นคนตอบคุณเป็นไฟก็รู้คำตอบอะดิ ไอ้ปลายหยุดอะไอ้ปลายหยุดอะ ปลายหยุดอาจจะกลายเป็นอย่างอื่น ฮะ เสื้อสีแดง ผมแดง อันนี้เขาผมน้ำตาล คืออะไรวะ เหรอ อุ้ยถูกอันไหมเนี่ย คนนี้ผมน้ำตาล คนนี้เสื้อแดง เราจะวาดเป็นเดท <laughs> ให้หมดเลยเหรอ คนนี้ผมแดง อุ้ย <laughs> วาดโคตรเละอะ วาดโคตรเละเลย แสดงก่อน อุ้ย แสดงแสดงโอเค เสื้อน้ำตาลเสื้อน้ำตาล โอเค เออนี่แหละ ได้อยู่เนอะ อะไรวะนี่ มันวาดไม่ไม่ตรงอ่ะมันวาดไม่ตรงอ่ะ มันยากอ่ะเนี่ย โอ้ยมีคนวาดสวยด้วยเหรอ โอ้ ถ้าเขาวาดสวยเราก็ต้องวาดเละแน่เลยอ่ะ ไม่นะ เมื่อวานนี้มีคนวาดสวยมากเลยนะ คุณ มินิเอปะ จริงๆเมื่อวานมีคนวาดสวยหลายคนนะ คุณเตยหอมก็วาดสวยปะ คนปั่นๆบางคนก็วาดสวยนะเมื่อวานอะไปดูได้นะทุกคนไลฟ์เมื่อวานอะ ปาบุ อ่ะ มันใช่เหรอ คือยังไงอะ อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ ต้องกลมๆหน่อยหรอปะ เป็นรูปกลมๆ ก็วาดแฉกอ่ะ มาวาดแฉกวาดแฉก เออมีความห่างนิดนึงเนาะ ห่าง ความห่างนิดนึงเออโอเค แล้วก็ปลา อุ้ย แล้วก็เขียนคำว่าปลา ปลาบูเหรอ ปลาสู้กันหรือเปล่าปลาอุปลาบุ๋งบุ๋ง ผมเองแหละว่าสวยมาก เหมือนปะไม่รู้มันคล้ายๆแหละ น้องวาดรูปไม่สวยอ่ะ มาส่งส่งส่งมันคล้ายอยู่อุ้ยแต่เดี๋ยวเราขอเติม น้ำหนามหน่อย ไอ้หนามตรงนี้มันโอเคปะวะ ต้น <laughs> ยิ่งเติมยิ่งเละปะเนี่ย ได้อยู่แหละ คงไม่มองเป็นเม่นหรอกใช่ไหม มันก็เออมันเขียนขนาดนี้ว่าเป็นปลาก็ต้องเป็นปลาแหละ วาดสวนใช่ไหมไม่ใช่วาดสวยเนี่ยเราอ่านผิดทีนะ เฮ้ย อันนี้อันสุดท้ายแล้วปะ อันต่อไป อันนี้อันที่ห้าอันต่อไปอันที่หก เมื่อวานกว่าจะวาดเสร็จอะ แปดอันหรือเก้าอันนี่แหละสูงสุดอะ คนเล่นด้วยเยอะ โอ้ my god โอเคโอเคโอเค เอาให้ทายให้ทายให้ทาย โดเรมอนโดนต่อย ทำร้ายโดเรมอน เป็นพีเปลี่ยนโดเรมอนโดนต่อยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครอยากอวดรูปในดิสไปอวดได้นะทุกคน เซฟไปอวดได้ เจ้าชายน้อยอ่าทุกคนว่าอะไรอ่ะ วิกจิ วิกจิ เฮ้ยเหมือนกันอยู่นะมีคำว่าวิกจีด้วย เกิบอะไรเนี่ย เกิบ หมูทอดคือคุณดาปะใช่ไหม โดนตบด้วยเกิบ โดเรมอนตกบ้านอุ้ย นิดเดียวเองตกบ้าน คุณเรีย คุณเรีย วาดโดนต่อยเหรอ อันนี้ก็โดนต่อยเหมือนกัน เฮ้ยก็เรียนแบบกันมาเหมือนอยู่นะ ไปไปต่อไปต่อไปต่อไปคุณเตยคุณเตย ใช่เออเนี่ย อะไรปลาปักเป้าเอ้ยเอาแล้วทำไมเป็นปลาบู แต่ละคนวาดปลาปักเป้า เราว่าทุกคนวาด เหมือนปลาอยู่นะถึงจะไม่มีหางอะ แต่เราอะเราว่ามันไม่เหมือนเลย ปลาอยู่นะไม่ใช่นาย คุณโมลินโดนคุณระยาแกล้งทั้งเกมโอ้โห อ๋อ รูปนี้เหรอ ต้องโมลิน vs ระยาแล้ววะ คนสองคน ไปมาต่อไป อันนี้อะไร โอ้ยเต้นดุกดิกอะ เราเราได้วาดอยู่นะ อ๋ออันนี้คือเขียนว่าเต้นดุกดิกเหรอ เจริญเหอะ อุ้ยใส่หมวกด้วยเออมี detail มี detail ที่หมวกใช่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  <laughs> คือ เป็นแตงโม เออ เออปลาหยุด อ่ะทุกคนจะวาดเลย แล้ววาดแปลกไปหน่อยปะ บิ๊กจิโอ้ เครดิตเครดิต แล้ววงกลมหาย กายร่าง กายร่างมีนเจดีนะคะ โอ้ โอเคโอเคไป